ทำอะไรมันก็สบายอยู่แล้วถูกไหมแต่ที่นี้ถ้าไม่ทำเลยมันก็ไม่หนุกอ่ะ
ว่าจะไปเปิด
ไม่แกแค่หาที่ใหม่เฉย
ใช่ว่าจะไปเปิดที่เชียงรายกลัวคนจะไปไม่ได้มันไกลจัดเลย
เอ๊ะไปเปิดให้ใครเชียงรายเนี่ย
เอ้แน่ เรื่องของเรื่องคือเปิดร้านหาที่สิงสถิต
อำตัวเองเหมือนยังคิดถึงอยู่
<laughs>
คือเราสาไม่พูดถึงนะ
ดูนะ แต่ก็วกเข้ามา
วกเข้ามาเองคือ
เพื่อให้เราได้เล่น
ถึงว่าเดี๋ยวนี้ชอบกินไส้อั่ว น้ำพริกหนุ่มงี้
<laughs> เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
อาหารใต้ไม่กินกินอาหารเหนือเอาเงียบ
<laughs>
โอ้ยมันเวลามัน
เปิดกี่โมงเปิดกี่โมง
ล่วงเลยฮะ
เปลี่ยนเรื่องเหรอ
บ้านไหน
ไม่ใช่กับนี่กาแฟเนี่ยเปิดกี่โมง
บ้านนี้หรือบ้านนู้น อ๋อนึกว่าจังหวัดเชียงรายก็เปิดเขาเปิดตลอดเวลา
โอ
ก็เป็นเมืองท่องเที่ยวเหมือนกัน
้ ไม่ใช่กูพูดถึงแล้วครับ
มีที่นู่นเท่าไหร่
อะไรนะ
เป็นผืนผ้าเหมือนกัน
มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส
โอ้หลายไร่ไหม
เออ
4 ไร่
เป็นชื่อใครชื่อเขาหรือชื่อเรา
ชื่อร่วม3 คนลูกด้วยอีกคนนึงชื่อร่วม3 คน
ชื่อน้องอะไรนะ
น้องหมิง
ขายไม่ได้
น้องอะไร
ขายไม่ได้ต้องน้องหนิงต้องเซ็นด้วยกัน3
น้องหมิง
คนถึงจะขายได้
เราหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเป็นอะไรปุ๊บเขาก็ได้ไปสองคน
ได้ 2 คน
เอาแล้วลูกเนี่ยกับเมียหลวงเนี่ย
ก็มีหลวงก็มีต่างหากอีก
อ๋อ
กับเมียหลวงสองคน อันนั้นคนหนึ่ง ใต้มีไหม
เออมี
<laughs>
น่าเมียเยอะ เอาเสียไปกี่หลังบ้านทำจริง
มันหลายหลัง หลายหลัง
ท้อแท้ไหมก่อน
ไม่ท้อ
ทำไมหลอกง่ายผม
มันกูโง่
คืออาจจะหน้าตาด้วยนะ
กูโง่ กูโง่
คือเป็นเพราะหน้าตาแบบเอ้ย
หน้าตากูต้องใช้เงิน
เหมือนใครเลือก
หน้าตากูต้องใช้เงิน
มันไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกพี่มามคือหมายความว่ามันเข้าหาแล้ว
เอามึงเอาเลยเอาเลย
มันได้ง่ายไง
มันได้ง่ายเลยได้ไง
ผู้หญิงก็มันบอกต่อไง
ก็ชอบไงบอกต่อมันมาหลอกตอบกูโง่ไง
เฮ้ยกูได้มาแล้วหลังนึง
ใช่
เฮ้ยมึงลองไปสิ
ใช่
มันไม่ทำอะไรหรอกไอเนี่ย
ครับ
มันก็รัดรัดถูถูไถๆ
เออ
แล้วมันก็ให้บ้านแล้ว
เออ
ถูกป่ะ
เออ
สองหลัง
ล่าสุดมีคนมาคอมเมนต์นะคลิปที่พ่อให้ณเวลาเลือกเงินน่ะ
นะฮะ
สรุปให้แบงค์ร้อยหลานใช่ไหมพอหลานเลือกสีแดงมีคนมาคอมเมนต์ว่าหลานให้100เมียน้อยให้4 ล้าน อุ้ยแรงมาก
โอ้เข้ากันเลยสัมผัสเลยนะ
มึงเป็นลูกใครวะ
ไม่คนมาคอมเมนต์คนมาคอมเมนต์พ่อต้องด่าเขา
อ๋อ
แต่พ่อไม่ค่อยอ่านหรอกคอมเมนต์
น่ะนี่หลานรักหลานใช่ไหมของมึงเต้นของมึงแล้วนะ
มันก็รักหลานทุกคนแหละ
อ้าว